สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการอ่านไพ่ดวงประจำรายเดือน 2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนให้กับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ราศีตุลแบ่งวันที่แบบตะวันตกนะคะของคนที่เกิดวันที่ 23 เดือนกันยาจนถึงวันที่ 23 เดือนตุลาคมนะคะ การแบ่งวันที่แบบตะวันตกอย่างที่บอกเนาะแต่ถ้าใครรู้ลัคนาดาวจันทร์ ดาวศุกร์นะคะก็สามารถดูได้เช่นกัน หรือถ้ามองว่าเอ๊ะเป็นแบบไทยก็มันก็ตรงค่ะแม่หมออันนี้ก็ดูได้เช่นกันนะคะ แล้วแต่ความเชื่อของคุณนะก็แต่ไม่จัดนะคะไม่ห้าม <laughs> แล้วแต่คุณเลยนะ แต่ว่าของเราแบ่งตามวันที่ตรงนี้นะคะมาเริ่มกันเลยว่า2สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง หรือว่ามีอะไรที่คุณคาดหวังได้บ้างนะคะขอดูพลังงานของชาว ลัคนาราศีตุลที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ ตอนนี้กระต่ายมีช่อง Pick a card อีกช่องหนึ่งนะคะ ชื่อช่อง Wish Fulfillment นะคะ ใครอยากติดตามก็กดติดตามได้จากช่องข้างล่าง ถ้าไม่อยากดู random เนาะอยากไปดู Pick a card บ้างก็ลองดูได้นะคะ หรือจะติดตามทาง Facebook ก็ได้ เผื่อว่าช่อง YouTube มีปัญหานะคะ ไม่สามารถดูได้ก็จะได้ติดตามกันได้เนาะเพราะว่าช่องนี้กับช่อง Facebook นะคะ กระต่ายจะโพสต์ไว้เหมือนกันนะ เริ่มกันเลยพลังงานของชาวลัคนาราศีตุลค่ะ ชาวราศีตุลเกิดอะไรขึ้นนะ ปวดหัวใจจังเลยนะคะ คุณรู้สึกท้อถอย รู้สึกถอดใจ รู้สึก ปวดใจ เจ็บใจนะคะ รอคำขอโทษอยู่ หรือคุณ จะไปขอโทษใครหรือเปล่าไม่รู้นะคะ แต่ว่า มันต้องมีอะไรที่ทำกันมาแหละนะเกี่ยวกับเรื่องความรักความรู้สึกเนี่ยแหละนะคะ เป็นเหตุปัจจัยหลักนะ ดูเหมือนคุณยังรอคอยนะคะ ให้คนของคุณหรือว่าคนรักของคุณ คนที่คุณคบหาเนี่ย หรือคนที่คุณมีความรู้สึกให้เขามากๆนะคนนี้เป็นธาตุน้ำหรือเปล่านะคุณรอให้เขามาขอโทษนะคะ มาขอโทษเพราะว่าเขาเหมือนกับหักอกคุณเนาะหรือว่าทำให้คุณเจ็บปวดใจบางอย่างนะคะอ่ะคราวนี้2สัปดาห์สุดท้ายนี้มาดูกันสิว่า ความสัมพันธ์โดยทั่วไป การงานการเงินแล้วก็ความรักเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็แต่อาจจะไม่ได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องของความรักนะ แต่ว่าจะอ่านความรักแบบชัดเจนที่สุด <laughs> พยายามชัดเจนที่สุดนะคะอ่ะขยับนิดนึงจะได้มีพื้นที่เนาะ โอเค มาดูความสัมพันธ์กับคนโดยทั่วไปก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงได้บ้างนะ เพราะบางทีเนี่ย คนทั่วไปก็มีผลนะคะ คนทั่วไปมีผลในเรื่องความรักการงานการเงินอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ Gold digger <laughs> คุณไปเจอคนประเภทนี้หรือเปล่า gold digger นะคะ Yes luck is on your side แต่ว่าดีอยู่นะ ต่อให้คุณเจอคนที่เห็นแก่ตัวคนที่เห็นแก่ได้ คนที่รักวัตถุเป็นหลักนะคุณจะเจอคนแบบนี้นะ คนที่ชอบเอาเงินมาแก้ปัญหา คนที่ชอบเอาเงินมาฟาดหน้าคนอื่นเนี่ย แบบไร้เหตุผลเนี่ยนะคะ หรือว่าคนที่แบบ เอาแต่ได้อะเอาแต่ได้เนี่ย คุณจะเจอคนแบบนี้ แต่ไม่ต้องเป็นกังวล เพราะว่าคนแบบนี้นะคะ จะแพ้ภัยตัวเอง แล้วก็แพ้ แพ้โชคชะตาของคุณเพราะดูแล้วเหมือนคุณจะ lucky นะคะ คุณจะสำเร็จ คุณจะเอาชนะเขาได้ คนพวกนี้อาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะคะ earth sign เนาะเป็นพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ แต่ก็ ไพ่แนะนำบอกว่าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ เพราะว่า โชคเข้าข้างคุณแล้วหรือคุณกำลังมีเหตุเกี่ยวกับเรื่องของความรัก เกี่ยวกับคนลัคนาราศีพวกนี้หรือเปล่านะคะ คราวนี้เรามาดูเรื่องการงานกันก่อน ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ว่าการงานของคุณในช่วงนี้เนี่ย2 สัปดาห์สุดท้าย มีอะไรคืบหน้าไหม หรือว่าคุณลาออกจากงานหรือเปล่า แล้วคุณรู้สึกว่าคุณโดนกลั่นแกล้งนะคะ คุณรอให้คนน่ะ คนคนนี้ ในที่ทำงานเนี่ย มาขอโทษคุณหรือเปล่า คนที่เป็นเหมือน gold digger อะพวกวัตถุนิยมอะ แต่ไพ่บอกว่า happiness นะ ในที่การงานในหน้าที่การงานเนี่ย คุณ happy ดีนะคะ Why มันอ่านว่า why หรือ when อะ why เนาะ Seek out information that will help you ให้หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวมันจะช่วยทำให้คุณสำเร็จในเรื่องของการทำงานได้ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยไพ่พลังงานขึ้นมาก็ happy ดี ก็แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นเรื่องของชีวิตส่วนตัวหรือเปล่าเนาะที่เป็นสามดาบ คุณอาจจะอยู่ในรักสามเศร้าแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ว่าชีวิตการงานเนี่ยโอเคนะคะ นั่นบาสเกตมีทั้งความอุดมสมบูรณ์ในที่ทำงาน มีทั้ง อะไรดีๆเนาะ มีคนเอาของมาฝาก คุณเป็นที่รัก คุณเป็นคนที่ทุกคนนึกถึงนะคะ recognition เนาะ เป็นคนที่ทุกคนยกย่องอะ่ะ ในที่ทำงานนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่สำเร็จแล้วในเรื่องของชีวิตการงาน หรือคุณทำงานเกี่ยวกับข้าราชการ เกี่ยวกับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับกฎหมายนั่นแหละเนาะ ก็ Libra นี่ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย เรื่องของศาล เรื่องของอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเป็นที่นับหน้าถือตาอยู่แล้วหรือเปล่านะ คุณก็เลยได้ของฝากของขวัญนะคะ จากคนที่เขาอาจจะอยากมีผลประโยชน์กับคุณ หรือว่ามองว่าคุณมีประโยชน์จากเขาในที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้เนาะ แต่โดยรวมแล้วเนี่ยคุณก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ เพราะว่ามันขึ้นไพ่ happiness ไพ่บอกว่าการงานต้องหาข้อมูลเพิ่ม ถ้าคุณเป็น เจ้าหน้าที่ศาลหรือเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายแน่นอนว่าคุณต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แค่นั้นแหละ ทุกอย่างก็จะเป็นไปได้ด้วยดีอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องการเงินนะคะ การเงินเป็นยังไงได้บ้างนะคะ older woman การเงินเนี่ยจะมีเรื่องที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้หญิงแก่นะคะ ผู้หญิงอายุมาก อย่าไปเรียกว่าแก่เลยเนาะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราบูลลี่นะคะ ผู้หญิงอายุมาก ผู้หญิงอายุเยอะ ผู้หญิงสูงวัยนะคะ ชอบทำผมแบบนี้นะแม้หน้าตอบๆนะคะ หน้าเหมือนแม่หมอ หน้าตอบๆนะ แก้มมีโครงหน้าเป็นกระดูกกระดูกหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ต่างหูแบบนี้หรือเปล่านะอาจจะเป็นคุณแม่คุณก็ได้ เป็นคนในที่ทำงาน เป็นผู้ใหญ่ผู้อาวุโสอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณอาจจะต้องขออนุมัติเงินหรือว่าเขาจะ support ในเรื่องของการเงินบางอย่างไหมนะGreat happiness เห็นไหม happy มาอีกแล้ว เรื่องงานเรื่องเงินคุณไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลย เรื่องสถานะความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ น่าเป็นห่วงเรื่องหัวใจอย่างเดียวนะคะ ชาวราศีตุลนั่น Peacock Beware of great pride นะคะ มีคนอิจฉาคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรที่คุณทำแล้วสำเร็จหน้าที่การงานหรือว่าตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย ทำแล้วสำเร็จ ให้อยู่เงียบๆนะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนดีทำดีทำดีเงียบๆ เพราะมีคนอิจฉาริษยาอยู่จากผลประโยชน์ที่คุณได้นั่นแหละ การเงินการงานเนี่ย คุณน่าจะแบบแต่งองค์ทรงเครื่องดีอ่ะ การเงินดีนะคะ เป็นลักษณะแบบนกยูงลำแพนอ่ะ เดินไปไหน นกพวกนกตัวจิ๊บตัวจ้อยเห็นก็อดอิจฉาขนอันสวยงามของคุณไม่ได้นะคะ เพราะว่า ก็คนมันฐานะดีอ่ะ จะให้ยังไงล่ะ ชีวิตก็ดีเนาะ การเงินการงานก็ดีนะคะ มันก็นั่นแหละอาจจะต้องมีคนที่อิจฉาเรานิดนึง เพราะฉะนั้น อย่าไปยุ่งนะคะ ข้ามได้ข้ามเนาะ งานที่จะต้องทำก็แค่หาข้อมูลเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่า ดูเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ เรื่องการงานการเงินเนี่ยก็แต่ไม่น่าจะเป็นห่วงคุณเท่าไหร่อ่ะคราวนี้มาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวลัคนาราศีตุล2 สัปดาห์เองนะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ตรงไม่อะไรก็อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ อาจจะ เป็นของคนอื่นที่กำลังเกิดขึ้นอยู่อะไรอย่างเงี้ยของคุณค่อยไปเช็ครายเดือนก็ได้นะอ่ะ ดูซิว่าการ ความสัมพันธ์กับคนรักของคุณเป็นยังไงนะคะไพ่บอกว่าให้อดทนนะคะ law of attraction คุณจริง ๆ แล้วอ่ะคุณมีความดึงดูดอยู่แล้ว แต่ว่าคุณอาจจะดึงดูดไอเศษเหล็กเศษอิฐเศษปูนมาด้วยนะคะ ไม่ได้ดึงแค่คนที่จริงใจอย่างเดียว อาจจะด้วยเพราะรูปร่างหน้าตาดีไหม มีเสน่ห์นะคะ หรือว่าแต่งตัวดี มีฐานะนะการงานที่ดีนะคะ มันก็เลยดึงดูดคนที่อาจจะไม่ได้จริงใจกับคุณ พูดง่ายๆก็คือมีคนที่เขายังไม่สามารถเปิดเผยความรู้สึกจริง ๆ กับคุณได้ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาเนี่ยเข้ามาทำไม แต่คราวนี้มาดูกันว่าคนที่คุณพูดถึงคนที่คุณมีปัญหาหรือคนที่คุณเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้าด้วยเนี่ย ตัวเขาคนนี้นะคะ มีพลังงานยังไงบ้าง ขอพลังงานของคนที่คุณมาถามถึงหน่อย โอ้เขาเป็นธนูได้นะ ราศีธนู เป็นครูบาอาจารย์เป็น healer เป็นคนที่ รักษาผู้ไข้ <laughs> รักษาคนไข้ เป็นพยาบาล เป็นหมอ เป็นอะไรได้หมดเลยนะทำงานรับราชการ เป็นพยาบาลทหารงี้ไหมนะคะ เป็นหมอทหาร เป็น หมอ โรงพยาบาลตำรวจอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะเขาดูมีตำแหน่งเนาะ ในขณะที่เขามีตำแหน่งเนี่ยเขาก็เป็นอะไรที่เป็นหน่วยรักษาพยาบาลอะ หรือทำงานเกี่ยวกับ การกู้ชีพกู้ภัยของหน่วย ที่เป็นของข้าราชการอะแบบนั้นก็ได้นะคะ หรือทำงานให้กับหน่วยงานราชการอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าดูแล้วเขาเป็นมีความเป็นหัวหน้าคน หรือเกิดราศีเมษก็ได้ ใช่เขาไหมนะคะ มีอีโก้ด้วย แต่เขาเป็นคนที่มีจิตใจดีนะ เป็นคนที่รักษาศีลธรรม หรือว่าเป็นพลังงานก็ได้ พลังงานของเขาช่วงนี้เนี่ยน่าจะ ดูจะต้องเข้มแข็ง ลุยๆ ดูไปช่วยเหลือไปอะไร กับผู้คนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมนุษยธรรม เกี่ยวกับเรื่องของศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันทำให้เขาต้องดูเข้มแข็งอะ เขาจะมาเล่นๆเป็นเด็กๆไม่ได้ หรือว่าเขาแต่งงานไปแล้วหรือเปล่า มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดใจเหลือเกินนะคะ มาแต่งงานตัดหน้าฉันอยู่ดีๆ คบๆกันอยู่คุยๆกันอยู่อยู่ดีๆมาบอกว่าแต่งงานแล้ว นะ คุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่า มันใช่เหรอ แล้วไอ้ที่คบกันมาล่ะ ที่ผ่านๆมาแล้วที่ฉันให้ใจไปล่ะ คืออะไรนะคะ คุณก็เลยอาจจะอยากเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองไหม คือให้เขาต้องมาขอโทษคุณ แต่ดูแล้วเขามีอีโก้นะคะ เขารู้สึกว่าเขาไม่ผิด คุณก็เป็นคนที่ชอบความยุติธรรมด้วยสิ แล้วจะมาบอกว่าเขาไม่ผิดได้ยังไงอะไรเงี้ย คุณเลยแบบรู้สึก ปวดใจอ่ะ ทั้งรักทั้งเกลียดอย่างนั้นหรือเปล่านะคะอ่ะคราวนี้มาดูว่าเขานะคะ รู้สึกกับคุณยังไงได้บ้างในตอนนี้ค่ะ เขารู้สึกยังไงกับคุณได้บ้าง คุณยังอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขานะ เป็นความรู้สึกที่มี passion เป็นความรู้สึกที่มันร้อนแรง มันยังเป็นอะไรที่คุกรุ่น ถ้าคุณคิดว่าเขาลืมไปแล้ว หรือเขาทำเป็นไม่สนใจไม่ง้อเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่ เรื่องของคุณยังแบบเหมือนไฟที่กำลังเผาไหม้อะกำลังสันดาปอยู่นะคะ ไม่ได้แบบเงียบต่อมหายไปเลยไม่ใช่ แล้วเขาก็กังวลมากในเรื่องราวของคุณนะคะ คุณทำให้เขาเป็นกังวล คุณทำอะไรหรือเปล่าที่หรือคุณแสดงออกว่าคุณแบบ เสียใจมากอะ่ะ มันเลยทำให้เขาเป็นกังวลกับสิ่งที่คุณรับรู้หรือว่าสิ่งที่คุณได้ไปเจอมา หรือสิ่งที่เขาบอกคุณนั่นแหละ เขาเป็นกังวลแล้วเขาก็เป็นห่วงนะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกยังไง หรือเขา รู้สึกได้ว่าคุณเป็นกังวล แล้วก็แบบวิตกจริตมากๆกับเรื่องนี้ นะคะ มันเป็นเหมือน เครื่องเผาไหม้อ่ะ แบบรู้สึกว่าเหมือนเครื่องยนต์ที่กำลังเผาไหม้แบบ หยุดเครื่องยนต์ไม่ได้ แล้วมันจะไฟมันจะไหม้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่เขารู้สึกถึงตัวคุณนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตครับขยับกล้อง อ่ะ คราวนี้มาดูกันว่าตัวเขารู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ระหว่างคุณกับเขา2 สัปดาห์นี้ที่มีเรื่องเกิดขึ้นหรือว่าความเป็นคุณที่มีพลังงานอยู่แบบนี้เนี่ย ตัวเขารู้และรู้สึกยังไงบ้าง เขารู้ไหมและรู้สึกยังไง เขารู้ไหมคะ โอ้เขาคิดถึงคุณนะ รู้อยู่นะคะ รู้แล้วก็คิดตาม อยากให้เรื่องนี้จบไวๆ เขาจะได้1เขาจะได้มาอธิบาย2เขาจะได้มีการ ทำความ เขาเรียกอะไรนะทำความเข้าใจกับคุณใหม่ ก็แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร น่าจะเป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า หรือเขาไม่ได้บอกไหมว่าเขามีใครอยู่ หรือว่าเขายังติดอยู่กับความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ แล้วคุณแบบพอคุณรู้คุณก็ มันเลยเปลี่ยนทิศทาง ความรู้สึกที่คุณมีให้เขาหรือทำให้คุณผิดหวังหรือเปล่า กระต่ายรู้สึกว่ารู้สึกถึงความผิดหวังอะเพราะหัวใจคุณยังรักเขาอยู่เลยอะ ถ้าจะบอกว่าเปลี่ยนความรู้สึกจากเขามันคงไม่ใช่ แต่คุณอาจจะเจ็บใจที่คุณยังรักทั้งที่ก็รู้อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่สิ่งที่เขารู้สึกถึงความสัมพันธ์นี้เนี่ย เขารู้ว่าคุณเจ็บ เขารู้ว่าคุณคิดถึงนะคะ แต่ว่าเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มัน transform ไปอีกในทิศทางหนึ่ง หลังจากที่เราได้มี experience ร่วมกันเรื่องแบบนี้แล้ว มีประสบการณ์ร่วมกันแล้วกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงต่อไปดีอะไรแบบนั้นมากกว่านะ ดูซิว่าเขานะคะ จะติดต่อหรือ take action ยังไงได้ไหม ถ้าติดต่อนี่กระต่ายว่าเขาอะถ้าเขาติดต่อมา คือกระต่ายมองว่าคุณและเขาอะรู้สึกถึงกันได้แหละ แม้จะอยู่ในฝันหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะ เพราะว่ามันดูแล้วมันไม่ชัดเจนเนาะ อาจจะมีการคุยกันจากฝั่งใดฝั่งหนึ่ง แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งอาจจะเงียบอยู่นะคะ อาจจะไม่ได้ตอบข้อความหรืออะไรอย่างเงี้ย พอดูแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็มีการแบบ อยากคุยอยากทำความเข้าใจ ว่ามันเป็นอะไรยังไง ไม่ใช่ในสิ่งที่ตัวเองเห็นอะไรอย่างเงี้ย อยากจะอธิบายมากกว่านะคะ เขาจะจบเรื่องนี้ยังไงคะ เขาจะจบเรื่องนี้ยังไง คนคนนี้เขาจะจบเรื่องนี้ยังไง จบในลักษณะที่ ให้ความหวังนะ หรืออธิบายบางอย่างให้คุณได้ อย่าพึ่งแบบใจร้อนด่วนสรุปตัดสินใจ เพราะมันเหมือนจะมีข่าวที่เขาอยากจะบอกคุณ นะคะ เพราะว่าไพ่มันก็ขึ้นมาว่า yes luck on your side แสดงว่าเขาน่ะมีข่าวดีให้คุณ คือคุณอาจจะไปเห็นแต่ยังไม่ได้มีการอธิบายอะไรกันอย่างนี้หรือเปล่า เขาอาจจะมีภรรยาแต่ว่ายังไม่ได้จดทะเบียนหย่าร้างอะไรอย่างนี้ไหมมีคนมาบอกคุณหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณก็เชื่อไปแล้ว 100% ว่าเขามีคนอื่นอยู่แล้วนะ แล้วก็ค่อยมามีคุณอะไรเงี้ย แต่จริงๆเขาแบบแยกกันอยู่แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า รอการหย่ารอการแบ่งสมบัติหรืออะไรงั้นไหมนะคะ เพราะดูแล้วพลังงานของเขาอ่ะเขาพร้อมที่จะมานะ พร้อมที่จะมารับผิดชอบนะ เป็น King of Pentacles นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป ทำให้เราเข้าใจกัน จากที่แค่ให้ความหวังเฉยๆเขาจะ take action แล้ว แต่โอเคมันอาจจะช้านิดนึงอะไรประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก แล้วก็อยากจะให้คุณรู้ว่าเขาจะ take action อะไร ขอดูไพ่สรุป 2 ใบให้กับชาวลัคนาราศีตุลในรอบ 2 สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนนี้หน่อยค่ะ ความทุกข์นะคะ ก็อาจจะยังอยู่ในมวลของความทุกข์ คุณอาจจะยังไม่ได้เปิดโอกาสให้เขาได้เข้ามาเคลียร์ใจหรือว่าเข้ามาพูดคุยไหมหรือว่าตัวเขายังไม่ได้เข้ามาหรือเปล่ามันเลยทำให้คุณเนี่ยในมวล2สัปดาห์นี้อาจจะมีความรู้สึกแบบเป็นทุกข์ไปก่อนแล้วนะคะทุกข์ไปก่อนที่คุณจะรู้ว่าเขาจะมาอธิบายอะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะคุณรู้สึกว่าคุณโดนหลอกนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณโดนหลอก อันนี้เป็นเพียงแล้วคุณก็อาจจะกลับไปนะคะทำงานกับตัวเองไปโฟกัสที่ตัวเองไปเลือกตัวเองอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเขาก็อาจจะไปเคลียร์ฝั่งนู้นเนาะ แต่ว่าดูพลังงานแล้วเนี่ยเหมือนคุณเองก็อาจจะได้มีโอกาสทำงานร่วมกันกับเขานะคะหรือทำงานในความสัมพันธ์ร่วมกันอะไรประมาณเนี้ยคือสิ่งที่กระต่ายเห็นเนาะอ่ะเดี๋ยวลองมาดูไพ่ แนะนำดีกว่า2สัปดาห์นี้นะคะไพ่แนะนำในเรื่องราวของความรักของชาวลัคนาราศีตุลคืออะไรคะไพ่แนะนำ2สัปดาห์นี้เรื่องราวของความรักของชาวลัคนาราศีตุล flirt นะคะ <laughs> อย่าเพิ่งคิดไปไกลคิดไปเยอะนะคะ extend your light-hearted energy to other separate อะคนที่เคยจีบเคยแบบ เคยคุ้นเคยเคยพูดคุยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่จะต้องแยกย้ายไปก่อนนั่นแหละถูกแล้วนะคะก็แต่ว่าคุณกับเขาอาจจะต้องแยกย้ายเพื่อที่จะไปแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเองตัวเขาก็จะต้องไปเคลียร์ตัวเองส่วนคุณก็มาเคลียร์หัวใจตัวเองว่าจะเอายังไงต่อไปนะคะก็อาจจะเป็นช่วงของการรีทรีตนะคะอยู่เงียบๆคนเดียวก่อนให้ได้รู้ใจตัวเองไปก่อนเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็ค่อยแอดไลน์กันเข้ามาก็แล้วกันนะคะส่วนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เราไม่ตรงอะไรยังไงก็คลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณคลิปหน้าอาจจะใช่ก็ได้สำหรับวันนี้ก็ไปกันก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ